สวัสดีครับวันนี้มีมีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับด้ามไม้พยุงสวยๆนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆครับ เป็นมีดแรมโบ้ชุดใหม่เลยนะครับผม ชุดนี้มี5เล่มครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่1ครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับเป็นมีดใหญ่นะครับ สำหรับคนที่ใช้งานแบบลุยๆนะครับหรือว่าซื้อไปเก็บสะสมครับเพราะว่าเก็บงานดีจริงๆนะครับ ความยาวของเล่มที่1นะครับอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดจะอยู่ที่ 2.6 นิ้วนะครับผม ด้ามไอสันนะครับสันจะหนาประมาณ6มิลนะครับ นี่ครับดูการปาดผิวนะครับ ด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวา เรียบเสมอกันนะครับไม่มีเลอะนะครับ ด้ามครับ ไม้พยุงลายสีแดงๆส้มๆนะครับสลับดำนะครับ อีกด้านครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ฝังหมุดอยู่5จุดนะครับ มีหมุดทองเหลืองอยู่3ตัวนี้เป็นหมุดทองเหลืองนะครับตัวนี้เป็นรูร้อยเชือก แล้วก็ตัวนี้เป็นหมุดโมเสสนะครับ สวยงามมากนะครับ ราคาเล่มละ 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่1นะครับ11 นิ้วครึ่งนะครับ เล่มที่2ครับ แม่มีทรงนี้คือจับเต็มไม้เต็มมือดูอ้วนๆดีครับสวยดีครับ ความยาว 11.6 ครับยาวกว่ากันไปนิดนึงนะครับ ความกว้าง 2.5 ครับผม สันอยู่ที่6 มิลครับ นี่ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวา หลังแอนท้องหย่อนเสมอกันสวยงามมากครับ ด้ามครับ สีแดงๆส้มๆสวยงามนะครับ อีกด้านครับ สวยงามครับ ตัวนี้เป็นรอยตาไม้นะครับ ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะครับ เป็นรอยตาไม้นิดนึงนะครับ นี่ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่3ตัวนี้จะสั้นมานะครับสั้นกว่าเพื่อนนะครับ เล่มที่3นี่นะครับความยาว 11.1 นิ้วนะครับ กว้าง 2.6 นิ้วครับ สัน 6 มิลครับ 6.5 มิลกับเกือบ 7นะครับตัวนี้นะครับ นี่ปาดผิวนะครับด้านซ้าย ด้านขวาสวยงาม ด้ามนะครับออกเป็นสีโทนเข้มนะครับ เกือบดำสนิทนะครับเกือบดำสนิทก็จะมีลายครับ ลายแสดแดงๆนะครับนี่ครับลายแสดแดงๆนิดๆนะครับ สวยนะผมว่าเล่มนี้ครับไซส์ปานกลาง ชอบนะครับ แต่ราคาเท่ากันแล้วครับ 1,200 ครับ เล่มที่4ครับตัวนี้ก็จะสั้นเหมือนกันนะครับ 11.2 นิ้วนะครับ ความกว้าง 2.6 ครับ สันประมาณตัวนี้น่าจะ7 มิลนะครับ เกือบเกือบ7ครับอีกนิดเดียว ถ้าวัดจากตรงนี้นี่7แน่นอนนะครับ แต่ถ้าวัดจากตรงนี้น่าจะ 6.5 นะครับ ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้ามนะครับ ก็ยังออกในโทนสีดำๆนะครับแต่ว่า จะมีเหลื่อมๆแดงนิดๆนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามทุกเล่มนะครับไม่มีตำหนินะครับ เล่มที่5ครับผม ความยาวเล่มที่5นะครับ 11.4 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วครับผม ปาดผิวด้านซ้าย ปาดผิวด้านขวานะครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ทั้งหมดนะครับราคาเล่มละ 1,200 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับชอบเล่มไหนทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ